ยังไม่หมดนะพี่เอ
อ๋อเหรอคะ
เรื่องพี่อ้ำกับพี่พก
อ๋อแม่ไม่รู้เรื่องเรื่องไหนแม่ไม่รู้เรื่องลูกเลยเนี่ย
อ้าว
เออไม่ต้องเอ่ยชื่อ
พี่เอไม่รู้เรื่อง แม่ไม่รู้เรื่องลูกเลยเนี่ยค่ะ
เออเห็นเขาไปนี่ด้วยกันดาวยายด้วยกัน
ค่ะ ค่ะไอ้นี้พี่เอไม่ทราบจริงๆพี่ตีขาไอ้นี้ไม่ทราบจริง
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
พี่เอกลัวเหรอคะ
กูก็กลัว
ๆอะไรนะคะ
พี่เอกลัวเหรอคะ
พี่เอกลัวพี่ตี
อ๋อ
เอาให้ไปลุ้นเอง
ไม่ทราบจริงๆเดี๋ยวรอเจอเจ้าตัวแล้วก็ลูกๆลองพูดคุยดูนะลูกนะไอ้เนี้ยค่ะนะคะ
แต่เห็นว่าพี่อ้ำอยากจะเปิด
เนี่ยเหงื่อแตกเลยเวลาลูกถามเรื่องนี้เมื่อกี้ยืนตัวเย็นเลย
เปิดลมเห็นว่าพี่อ้ำอยากเป็นนี่เหมือนกันอ้ำแฟร์เหมือนกันตรงนี้เขามาปรึกษาพี่เอยังไงบ้าง
ใช่ อ้ำแฟร์ ใช่แกก็โทรมาแกก็บอกว่าพี่เอ เนี่ยอยากทำแฟร์พี่เอก็บอกว่าได้สิได้สิเดี๋ยวช่วยไอ้เนี้ยค่ะแกก็เอ็นดูพี่เอแกก็ให้พี่เอเข้าไปช่วยไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็เอาทีมที่ทำเอแฟร์ทุกอย่างไปให้แกเนี่ยค่ะแกก็ออกแบบดีไซน์ไอ้เนี้ยเราก็เข้าไปช่วยกันไอ้เนี้ยค่ะเอ็นดูการรักกันไอ้เนี้ยค่ะดีใจไอ้เนี้ยค่ะที่พี่อ้ำชอบพี่เอจะได้แบบรู้สึกว่าเดี๋ยวได้เอาพี่อ้ำออกไปจากบ้านบ้างไอ้เนี้ยค่ะอย่างนั้นพี่อ้ำไม่ออกไปไหนเลยไอ้เนี้ยอยู่แต่บ้านไอ้เนี้ยค่ะ
เออ
อย่างนี้เตรียมมีเพลงอ้ำแฟร์ใช่ไหมครับ
อ๋อน่าจะร้องเองอ่ะอัมแฟอัมแฟเหรออัมแฟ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 เนี้ยปัญญาพาใจเชื่อเนี้ยอะไรแบบเนี้ยนะคะ
หรืออาจจะมี featuring เนาะพี่เนาะ
แม่ว่าพี่อ้ำคงเตะแม่
เห็นบอกว่าจะเป็นรูปร่างประมาณสิงหา
ใช่
นี้ประมาณ
ประมาณนี้ลูกๆต้องไปกันให้หมดนะคะเอ็นดูพี่เอพี่อ้ำนะไอ้นี้คูณ2เลยนะเออ้ำเลยเดี๋ยวค่ะนะคะนะคะ
อ่า
ตอนนี้มีซุ่มทำ
ละครเหรอแม่
เออ้ำแฟร์
ละครบ้างไหมคะพี่เอ
อะไรนะคะ
มีซุ่มทำละครบ้างไหมคะ
แอบซุ่มอยู่
เออถ่าย
สระบุรีเป็นไงบ้างครับ
เออเออ
โอ้ย
รู้ดีเดี๋ยวค่ะก็คือพี่ยังรักละครอยู่พี่ยังรักนักแสดง
ค่ะ
อืม
พี่ยังรักอาชีพผู้จัดการ รักอาชีพ
ผู้จัดการดารา
ผู้จัดการดาราอาชีพนักปั้น
ผู้จัด
จัด
อาชีพผู้จัดพี่ก็เลยสร้างงานสร้างละครขึ้นมาแล้วเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะ
อ่า พี่อ้ำนางเอกใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่ครับ
บอกตรงๆเลย
<laughs> ใช่ค่ะนะครับ
ทำไมพี่เอถึงตัดสินใจเปิดกล้องในช่วงระยะเวลาตอนนี้เพราะตอนนี้ทุกคนก็ยัง
ใช่เจอ
ไม่อยากเปิด
ค่ะ
เงียบ
เพราะด้วยวิกฤตอะไรเงี้ย
ก็พี่เออยากให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ยังมีความสามารถในการดูแลทุกคนได้อยู่นะคะ
อืม
เรายังทำงานอยู่อย่างเนี้ยค่ะเหมือนคนอื่นไม่ทำแต่เราคิดถึงนักแสดงน้องไม่คิดถึงเหรอคะพี่เอยังบอกน้องยุ้ยปัทมวันเลยว่าน้องยุ้ยคิดถึงฝีมือน้องยุ้ยอ่ะคิดถึงฝีมือพ่อรองอ่ะคิดถึงฝีมือนักแสดงดาราทุกคนเลยอ่ะแล้วทำยังไงให้เห็นเนี่ยในเมื่อไม่มีใครทำละครเลยอ่ะอย่างน้อยก็ทำเรื่องเล็กๆขึ้นมาสักนิดนึงอย่างเนี้ยค่ะ ได้เห็นพวกเขาอย่างเนี้ยให้ได้หายคิดถึงสักนิดนึงก็ยังดีแค่นั้นแหละ
อ๋อแสดงว่าการเปิดกล้องเรื่องนี้ทำเพื่อที่อยากให้ทุกคนมาเจอกันมาทำงานที่ตัวเองรัก
ใช่ตัวเองนี่แหละอยากเจออยากเห็นเนี่ยค่ะเหมือนกับไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วอย่างเนี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอจะได้เปิดตัวเดียทีให้มันเปิดตัวอีกทีให้มันแบบ น้องๆเชิญน้องๆทุกคนไปทีเดียวเลยอย่างเนี้ยจะได้พูดทีเดียวเลยแต่แค่เล่าความรู้สึกว่าทำไม ถึงทำตอนนี้อย่างเนี้ยค่ะเข้าใจทุกคนนะคะว่าตอนนี้เศรษฐกิจแบบแย่มากอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็เหนื่อยอะค่ะก็เลยต้องขยันเป็นแม่ค้าเพื่อจะเอาเงินจากการเป็นแม่ค้าค่ะไปอัดฉีดตรงนั้นอย่างเนี้ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีเงินจากส่วนไหนเลยอะค่ะนอกจากเงินจากที่ตัวเองอะวิ่งหาเงินขายของทำมาหากินทุกวันนี้ค่ะเก็บเงินไปก็เอาไปอยู่ในส่วนของฝั่งเป็นผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากทำ
จำวันแรกได้ไหมครับพอมันเปิดกองวันแรกเราไปแล้วมันรู้สึกยังไงกับบรรยากาศเดิมๆที่มันกลับมา
คิดถึงหาย
ตอนนี้แม่ยังไม่ไปกองสักวันเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เขาไปกันเนี่ยค่ะเพราะว่าแม่ต้องหาเงินเนี่ยลูกไอ้เดียค่ะ
อ้าว พี่เอ โอเค ก็เข้าใจแม่
เดี๋ยวส่วนคนทำงานนะคะก็ให้เขาไปทำงานแล้วก็รอรับเงินจากการที่แม่มาทำงานเนี่ยเดียค่ะเนี่ยค่ะธุรกิจ business model มันก็เป็นแบบนี้ค่ะผู้จัดก็ต้องมานั่งขายของ
ค่ะ เออ
แล้วก็สั่งคนให้ไปทำงานแล้วก็หาเงินจากตรงนี้ค่ะไปโปะตรงนั้นแล้วตรงนั้นเนี่ยจะมีเงินขับเคลื่อนได้แต่ถ้าผู้จัดคนนี้ไม่มาทำงานตรงนี้
ไม่มีเงิน
มันไม่รู้จะเอา เราก็ไม่อยากเอาเงินเบี้ยน้อยหอยน้อยที่เก็บไว้อะออกมาใช้อย่างเนี้ยค่ะอย่างน้อยก็เป็นเงินที่ลงทุน job by job ไปอย่างเนี้ยค่ะประมาณนั้นอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
โอเคครับขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณพี่เอค่ะ
ขอบคุณ